ภัยแล้งที่ส่งผลกระทบต่อการปลูกข้าวนาปีในพื้นที่เพาะปลูกลุ่มเจ้าพระยาก็ทำให้ตอนนี้ชาวนาหลายคนที่เริ่มหว่านดำแล้วก็ปลูกข้าวไปแล้วต้องหาวิธีการปรับตัวนะคะ เนื่องจากว่าคาดการฝนกว่าจะมาก็ช่วงเดือนสิงหาคม ตอนนี้มีชาวนาหลายคนในจังหวัดชัยนาทค่ะเขาหันมาใช้วิธีการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวกันมากขึ้นเนื่องจากสามารถช่วยลดการใช้น้ำได้ถึงร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ เชื่อมั่นว่าจะทำให้ผ่านวิกฤตภัยแล้งนี้ไปได้ ติดตามจากรายงานคุณวรารัตนชัยพัฒน์คุณเจริญค่ะ
นาข้าวกว่า สามสิบ ไร่ในตำบลนางลือ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท ถูกใช้เป็นพื้นที่สาธิตการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ให้กับชาวนาจังหวัดต่างๆ ที่เดินทางมาเรียนรู้ กับนางอนุภาปัญญาดิลก ชาวนารุ่นใหม่ที่เห็นความสำคัญ และศึกษาการทำนาลักษณะนี้มานานกว่า ห้า ปี โดยเห็นว่าเหมาะกับการปลูกข้าวในทุกฤดู โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้ง
หน้าแล้งเนี่ยที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถทำให้เราลดน้ำ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างผลที่เราทำขึ้นมาวิธีทำเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวเนี่ยจากชาวนาวันหยุดเนี่ยมันทำได้ทุกฤดูกาลแถมผลผลิตของเราไม่ได้ตกต่ำลงเลย แล้วลดปุ๋ยลดปุ๋ยได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดแรงงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วต้นพืชของเราก็แข็งแรงไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยา
ความยาวของรากข้าวด้วยแล้วก็วิธีเราปรับ
การปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด
เราก็ไปปรับในนาไว้จะ
เนื่องจากใช้เวลาเรียนรู้เพียงหนึ่งวัน รวมถึงใช้อุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้นที่มีราคาถูกและสามารถทำเองได้
แห้งช้าด้วย สามารถทิ้งน้ำได้
ท่อแกล้งข้าวถือเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ซึ่งจะใช้เป็นตัววัดระดับน้ำใต้ดิน เพื่อให้รู้ว่าจะต้องวิทน้ำเข้านาในปริมาณเท่าไหร่ค่ะ การทำท่อแกล้งข้าวจะใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ นิ้ว ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร มาเจาะรู สี่สิบถึงห้าสิบ รูให้ทั่ว แล้วนำไปฝังในดิน โดยมีต้นทุนเพียงท่อละ สี่สิบ บาท จากนั้นนำแหนแดงมาใช้เป็นปุ๋ยพืชสดแทนปุ๋ยเคมี หว่านให้ทั่วนาข้าว เพื่อคงความชุ่มชื้นให้กับดิน และช่วยให้ต้นข้าวแตกกอได้ดีขึ้น
ว่านประมาณนี้ก็ ก็จะ
ที่สำคัญยังช่วยลดการใช้ปุ๋ยได้ถึงร้อยละห้าสิบ สุดท้ายใช้ท่อ พี วี ซี มาต่อกันเหมือนค้อน เพื่อนำไปปักในดิน ใส่บิวเวอเรียที่เป็นเชื้อราทำลายแมลง แทนการใช้ยากำจัดศัตรูพืช โดยหนึ่งไร่จะใช้ทั้งหมด เจ็ด กระบอก สามารถอยู่ได้นานถึงหนึ่งเดือน ซึ่งจะทำให้เมล็ดข้าวมีความสมบูรณ์และปลอดภัยจากสารเคมี นายลำพองผู้วงเป็นชาวนาอีกหนึ่งรายที่ปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวมานานกว่า สี่ ปีแล้ว หลังต้องประสบปัญหาเป็นหนี้กว่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
คือเราดูวิธีการเก็บเกี่ยวเราก็จะดูปลูกอยู่ว่า
จากการปลูกข้าวแบบเดิมที่ใช้ต้นทุนสูง แต่ทุกวันนี้สามารถปลดหนี้ที่มีอยู่ได้
ต้องให้ข้าวแก่สมบูรณ์
และยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย
เราก็ถึงจะเอาไปทำพันธุ์ได้ผมเป็นหนี้ธกสอยู่แสนห้าแต่ปัจจุบันนี้ผมสามารถปลดหนี้ธกส จากแสนห้าแล้วก็ทำนาได้ผลผลิตแล้วก็ยังส่งลูกเรียนมหาลัยได้ จนจะจบปริญญาตรีแล้วครับ
ปัจจุบันหลายพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทและตามจังหวัดต่างๆ ให้ความสำคัญในการเรียนรู้วิธีปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวมากขึ้น เนื่องจากเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยให้ชาวนาสามารถผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งในครั้งนี้ไปได้ วรารัตนะ ชัยพัฒน์กุลเจริญ Thai PBS รายงาน